Transport application. This includes the electric minibus, shuttle bus, intercity coach, and
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน งาน Bangkok International Motor Show นะครับ ครั้งที่ 45 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ก็เป็นการ โชว์รถครั้งที่ 45 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ดูดีกว่า พามาดูดีกว่าว่าค่ายรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆ มี รถอะไรที่เปิดตัวใหม่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถือว่ามีรถที่เป็นไฮไลท์ได้พอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวจะพากันเดินดูทีละค่ายนะครับ ก็อาจจะไม่ครบทุกรุ่นนะ เอาเฉพาะตัวที่ พอจะมีข้อมูลแล้วก็ที่เป็น กระแสน่าสนใจที่ได้เปิดตัวในงานนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูกันครับ เดินเข้ามาตั้งปีกซ้ายของฮอนะครับ จากประตูทางเข้าเลยนะ ก็จะมาเจอนี่ก่อนครับ BMW Motorrad นะครับ ในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ ของ BMW นั่นเองนะครับ เปิดโชว์ตัวลุยรุ่นใหม่นะครับ R 1300 GS นะครับ เป็น จะเรียกว่าเป็น All New เลยนะ เพราะว่ามันคือ ตัวลุย Adventure ที่สร้างชื่อกับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์มาเนิ่นนานนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมี CC อยู่ที่ 1,250 แล้วนะครับ ล่าสุดมาโชว์ตัวกันในงานนี้เลยกับระดับ CC ที่ขยับไปอีกเป็น 1,300 นะครับสำหรับ R 1300 GS นะครับ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของหน้าตาในส่วนของมิติตัวรถจะเห็นว่ามีความแตกต่างจากรุ่นก่อนๆพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับผมนะผมคิดว่ามันถูกชิ้นส่วนที่เป็น fairing ปิดคลุมเยอะมากกว่าเดิม จน จะเรียกว่าไงเดียความเป็น กลไกความเป็น โลหะอะไรมันถูกบังไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแม้แต่กระทั่งฝาครอบเครื่องยนต์นะครับ ก็ถูกดีไซน์ให้ดูเป็นสไตล์ที่มีลายเส้นที่ออกแนวโมเดิร์นทันสมัยนะครับ มันกลายเป็น บอกไงเดียมันทิ้งอารมณ์ของ GS ในรุ่นก่อนๆที่ดูใหญ่ดูแข็งแรงดูโลหะไปเลย ตัวนี้มันออกแบบมาเหมือนกับจะทำให้เป็น ในส่วนของ พาหนะที่ดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Yamaha นะครับที่ จริงๆแล้วรถ New Model จริงๆมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่เปิดราคาและก็เปิด จะเรียกว่าอะไรเดียเป็น minor change เป็น เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดๆหน่อยๆเนี่ย มีเยอะพอสมควรนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือ Yamaha Fazzio นะครับที่ได้มีการร่วมงานกับ Fila นะครับ ก็เปิดออกมาเป็นรุ่นหนึ่ง ที่เปิดตัวในงานนี้
และนี่คือ KLX 230 ST
คาวาซากิครับคาวาซากิได้มีการเปิดตัว รถที่เป็น มีเรื่องเล่าขานเป็นตำนานนะครับก็คือเมกุโร่นะครับเมกุโร่นี่มีการเปิดตัวใหม่ด้วย ในงานนี้นะครับ ส่วนในสไตล์อื่น ก็ยังมีให้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนของ Sport Racing อย่าง ZX 6R นะครับ ในส่วนของรถไฟฟ้านะครับคาวาซากิเอาตัวนี้ Ninja EV มาโชว์ ครั้งก่อนแล้วนะครับน่าจะไม่ผิดน่าจะเป็น Expo นะครับแล้ววันนี้นะครับมีอีกตัวหนึ่งมาเปิดผ้าคลุมด้วย เป็น Ninja Hybrid นะครับ Hybrid คอนเซปต์ของ Hybrid ก็คือส่วนผสมของการใช้พลังงานระหว่างพลังงานฟอสซิลก็คือน้ำมันกับพลังงานไฟฟ้าเองนะครับก็มีมาโชว์กันด้วย และนี่ครับสำหรับสายฝุ่นที่ต้องจับตาแล้วก็ ตั้งใจก็คือ KLX 230 นะครับ ซึ่งตัวนี้มาเปิดผ้าคลุมกันในงาน Bangkok International ครั้งที่ 45 นี่แล้วนะครับจะเห็นว่าบอดี้เปลือกใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ ระบบที่ สามารถ เปิดปิด ABS ได้อาจจะเห็นผ่านสื่อออนไลน์ไปบ้างแล้วนะครับจะมีปุ่มที่สามารถ เปิดปิด ABS ได้ด้วยนะครับ ก็มาอวดโฉมตัวจริงให้เห็นกันแล้วนะครับ ในงานมาชมกันได้มานั่งลองนั่งน่าจะลองนั่งคล่อมกันได้นะ ส่วนกำหนดการวางขายนะครับเห็นบอกว่าอยู่ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 67 นี้นะครับ มานี่มาดูตัวจริงกันก่อนว่ามีการปรับปรุงอะไรอย่างไรบ้างก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับชิ้นส่วนภายนอกเปลี่ยนไป ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะเปลี่ยนเปลือกนะครับแล้วก็มีการ ย้ายในส่วนของ ตัวออกซิเจนเซนเซอร์ของท่อไอเสีย นะครับย้ายมาอยู่ที่คอท่อแล้วเพราะว่าชิ้นท้ายเนี่ยก็จะมีการปิดคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบเบรก ABS ที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ เท่าที่ฟังข้อมูลตอนเปิดตัวเขาบอกว่าจะมีมาขาย 2 รุ่นนะครับ 2 รุ่นจะเป็นรุ่น Standard กับ SE ส่วนราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ที่มันเป็น ตัวดึงดูดเลยอีกอันหนึ่งสีสันนะครับแล้วก็ธีมมาในธีมย้อนยุคก็คือ KX ที่เป็นรถมอเตอร์คอร์ส กับ KLX 140 RF นะครับนี่ก็ยังมีอยู่ตัวนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเนี่ยก็เป็น full size นะครับในส่วนของ KLX เครื่องเล็กแต่ยางเป็น 21 18 full size นะครับแล้วก็ถ้าขาลุย Adventure Touring ต้องตัวนี้ครับ KLR 650 ครับ Harley Davidson ครับมีมาออกบูธด้วยนะสำหรับแฟนๆของ HD นะครับก็มาดูกันได้นะครับแบรนด์จากฝั่งตะวันตกนะครับ รถคันใหญ่ๆไซส์บึ้มๆบิ๊กไบค์ล้วนๆต้องมาทางนี้ครับ ก็ ผมก็จะมาเจอกับRoyal Enfield นะครับ Royal Enfield ก็ สไตล์ คลาสสิก มาเนิ่นนานดั้งเดิมเรารู้แนวกันอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น โมเดลใหม่ที่น่าจะได้ขายในประเทศไทย ปีนี้นะครับก็คือตัวนี้ครับเป็นฮิมาลายัน ครับเป็นฮิมาลายันใหม่ 450 cc นะครับตัวนี้เก็บงานมาได้เนี้ยบ นะครับสวยทีเดียวเห็นทั้งสื่อออนไลน์กันไปบ้างแล้วล่ะอันนี้ตัวจริงก็มีมาให้ชมกันแล้ว แววว่าจะเข้าสู่เมืองไทยได้ลองได้สัมผัสกันจริงๆก็น่าจะราวๆเดือนมิถุนายนกรกฎาคมประมาณนี้นะครับ ซูซูกิครับเบิร์กแมนยังเป็นตัวที่น่าสนใจในสไตล์ของรถใช้งาน แบบ touring ด้วยนะ ตัวใหญ่นิดนึงอ่ะ400 ที่เห็นขายดีกันมากๆนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดตัว รุ่นใหม่เป็นตัวเล็กลงนะครับที่เห็นด้านซ้ายของจอนี่เองนะครับเป็น Burgman GL นะครับซึ่งเป็น Street นะ Street GL ก็ว่างั้นนะก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะครับก็ เป็นอีกตัวที่น่าสนใจในตลาด automatic นะถ้าเทียบแล้วก็คงนึกออกนะว่าจะไปเจอกับรุ่นไหนบ้าง และเที่ยวนี้ซูซูกิมาแปลกนะครับนี่มาดูไอเดียเขานะครับเขาทำการแต่งคาตานะออกมานะครับนี่ครับเป็นคาตานะที่ได้รับการตกแต่งมาพิเศษเลยนะครับแล้วไอที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่รถคอนเซปต์ที่มาตั้งโชว์นะครับ ตั้งราคาเอาไว้สำหรับขายให้คนที่อยากจะได้ด้วยนะใครอยากเห็นตัวจริงก็ต้องมาดูครับ นี่โชว์หลาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับในส่วนของ Suzuki V-Strom 800 DE นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นพิเศษตัวแข่งนะครับจะเห็นว่าที่ด้านข้างเนี่ย จะมีถ้วยรางวัลนะครับวางประดับฉากอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ modify แข่งขันแล้วก็ไปคว้ารางวัลมาด้วยจากฝีมือของนักแข่งไทยนะครับก็คือ ดุกดุยนะครับกับตุมตามนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงแบรนด์รถไฟฟ้าที่น่าสนใจนะครับ Rapid กับ Fellow ครับสองแบรนด์นี้บริษัทเดียวกันนะครับ ทำเป็น Product ที่ออกแนว Performance ในชื่อของ Fellow ครับ Fellow นี่เป็นแบรนด์ที่ มีการส่งรถเข้าแข่งขันในรุ่น Moto E กับรายการ MotoGP ด้วยนะครับนั้นจะเป็นแบรนด์ที่ฝรั่งรู้จักเยอะนะครับ แล้วก็ จะเป็นรถที่ให้การตอบสนองในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ออกแนว hobby นะครับ ก็ดูหน้าตาก็คงรู้ครับ ออกสปอร์ตสปอร์ตนี้ แต่ถ้าจะใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ นี่มาที่แบรนด์นี้ครับ Rabbit ครับ Rapid นี่จะมี 2 รุ่นนะครับ เป็น SR09 ที่เห็นข้างหน้านี้ นะครับ จะออกแนวแบบ คล้ายๆรถ automatic บ้านเรานะครับ จะมีหลายสีให้เลือกชุดชาร์จ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ แต่ว่าขับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิด อยากได้ทรงคลาสสิกต้องนี้ครับ SR 108 ครับ มันจะมี 2 รุ่นนี้นะครับ ให้เลือกใช้ในส่วนของแบรนด์ Rapid นะครับ มีสีให้เลือก ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็การขับขี่เนี่ย ได้ผ่านการทดสอบจากสื่อมวลชนทั่วประเทศไปแล้วนะครับ มีการจัด test ใหญ่ไปเมื่อไม่นานนี้เองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นะครับ ที่จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ งานจะมีตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับ ยังไงก็มีโอกาสก็เชิญชวนเข้ามาชมงานกันนะครับ มีอะไรใหม่ๆให้ดูเยอะโดยเฉพาะนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าทั้ง 2 ล้อ 4 ล้อนะ วันนี้ก็มีมาฝากกันเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่กับ KSL RidingSkill สวัสดีครับ